อ่ะสวัสดีครับเพื่อนนะ เดี๋ยวใครว่างมาเที่ยวแสรอาทิตยานะเพื่อนนี่ดอกทานตะวันกำลังสวยนะ ถึงต้นจะไม่โตเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็สวยงามนะเพื่อนนะเนี่ยตอนนี้กำลังให้น้ำเลยเนี่ยอ่ะ มาตรงนี้เสร็จ ไปไหนต่อดี อ่างอำปึลเลยเพื่อนนะ จากตรงนี้ไปอ่างอำปึลก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะ สถานที่น่าเที่ยวนะเพื่อนนะไม่ต้องไปไกลนะสุรินทร์บ้านเรานะเออเนี่ยที่ เนี่ย บรรยากาศเนี่ยโอ้ตรงนั้นก็ มีกังหันลมด้วยนะเดินเพื่อนเดินดูสวยงามมากเลย มีกังหันลมตรงนั้นด้วยนะ เที่ยวตรงนี้เสร็จไปอ่างอำปึลนะไปจิบเบียร์เย็นๆนะลมเย็นๆแล้วก็ดู อ่างเก็บน้ำนะสวยๆวิวสวยนะเพื่อนนะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะโอเค สวยงามมากนะ พูดถึงจริงๆแล้วสุรินทร์บ้านเราเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะเพื่อนนะเออเราไม่ต้องไปไกลเนี่ยเที่ยวไว้ทั่วสุรินทร์เนี่ยเอาให้มันทั่วซะก่อนนะค่อยไปที่อื่นนะ <laughs> โอเคสุรินทร์บ้านเราเนี่ยที่เที่ยวเยอะเพื่อนนะเออเนี่ยมาเลยแสรอาทิตยาตอนเนี้ยนะเดี๋ยวตอนนี้ผมมาก่อนเพื่อนนะตอนนี้ประมาณสัก4 โมงเดี๋ยวคนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วเข้ามาเรื่อยๆนะเพื่อนนะ โอเคเดี๋ยวจะไปอ่างอำปึล หลังจากไปเที่ยวแสรอาทิตยาเสร็จแล้วก็นี่ไงเพื่อนนะ ก็บรรยากาศ อ่างอำปึลนั่นเพื่อนนะจุดเนี้ย สวยนะเพื่อนวิวสวยมากเลยเนี่ยดูบรรยากาศตอนเย็นนะแล้วก็ มันอากาศมันสดชื่นบริสุทธิ์นะแล้วก็น้ำนิ่งๆเลยนะช่วงนี้ก็ เป็น ช่วงแบบยังไงอะหน้าหนาวเนาะบรรยากาศดีนะเพื่อนนะเนี่ยมาดูในบรรยากาศโอ้โห โอเคสวยมากเลยไอช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะ เนี่ยน้ำลดแล้วเพื่อนๆนะวิวสวยมากอย่าลืมมาเที่ยวมาชมวิวมาถ่ายรูปกันนะครับเนี่ยดูบรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศนะนี่นะบรรยากาศช่วงเย็นเนี่ยโอ้โหน่าเที่ยวอากาศสดชื่นบริสุทธิ์นะเพื่อนนะ อย่าลืมเที่ยวกันเพื่อนนะโอเค